รุ่นสองนะคะ
อ๋อครับผม
พอดีว่ามีคำถามพอดีเรียนกับรุ่นสี่เมื่ออาทิตย์ที่แล้วมีคำถามเกี่ยวกับหุ้นหกประเภทของปีเตอร์ลินนะคะ
โอเค
เพราะอาจารย์สอนว่าเวลาเราตั้งเป้าหมายอ่ะเราต้องตั้งว่าเราจะลงหุ้นประเภทไหนกี่เปอร์เซ็นต์บ้างถูกไหมคะ
อืม
เพื่อจะได้ไปถึงเป้าหมาย
อืม
ทีนี้หุ้นหกประเภทเนี่ยมันมีตัวไหนที่มันมีความคล้ายคลึงกันแล้วทำให้มือใหม่ แยกไม่ออก ทำให้เดินแบบหลงทางอย่างเช่นสมมุติว่าโตไวมีความคล้ายกับวัฏจักรแล้วมันจะ แยกกันออกแบบอาจารย์จะใช้ตัว factor ไหนที่จะแยกออกว่าเอ้ยอันนี้น่าจะเป็นโตเร็วมากกว่าวัฏจักรหรือเป็นวัฏจักรมากกว่าโตเร็วอะไรประมาณนี้ค่ะ
ความจริงแล้วอ่ะ <coughs> ผมจะบอกว่า <coughs> ถ้าเรานะครับ ผมมีวิธีเบื้องต้นให้อย่างนี้ เราควรจะดูเขาเนี่ยในกรอบกว้างๆในกรอบกว้างๆเช่น <coughs> ดูประมาณ12ปีอันนี้เป็นสิ่งที่ผมพยายามบอกพวกเราตลอดเวลาในรุ่นเก่าๆใช่ไหมว่า <coughs> ดูยาวๆถ้าเราเห็น12ปีเนี่ยทำไมถึงต้อง12ปีสำคัญยังไง เหตุผลเพราะว่า12ปีเนี่ยมันจะ cover วิกฤตเศรษฐกิจรอบที่แล้ว คือปี2008ถูกไหม ถ้าเราเห็นหุ้นหนึ่งตัวเนี่ยครบหนึ่งรอบวิกฤตเศรษฐกิจ เราจะเห็นภาพชัดมากขึ้นว่า หุ้นตัวนี้ มันเป็นประเภทไหนกันแน่ ใน12ปีเนี่ยคำถามนะครับหุ้นโตเร็วอ่ะมันควรมีลักษณะแบบไหน เราจินตนาการก่อนไม่เป็นไร ถ้ามันเป็นหุ้นโตเร็วอ่ะมันต้องเป็นยังไงครับลักษณะของ12ปีที่ผ่านมาเนี่ย
รายได้เติบโตปีละ
มันต้องโตกระจุยเลยใช่ไหมครับ
เออใช่ใช่
โอเค <coughs> งั้นผมถามใหม่นะแล้วถ้าเป็นหุ้นวัฏจักรล่ะใน12ปีนี้คิดว่ามันควรจะมีหน้าตายังไงจินตนาการก่อน
น่าจะ fluctuate ขึ้นขึ้นลงลงขึ้นขึ้นลงลงไหมอาจารย์
ถูกต้องแต่อาจจะใช้เวลาหลายปีใช่ไหมครับ เช่น 5ปีอะไรเงี้ยใช่ไหมขึ้นลง5ปีเนี่ยถ้าเราเห็นรอบยาวๆอย่างเงี้ยคุณจะเห็นทุกตัวเลยว่า
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นตัวไหนก็ตาม ที่เป็นวัฏจักรนะคุณเห็นครบรอบหมด
ค่ะ
ยกอย่างนะอย่างปิโตเงี้ยอ่ะยกอย่างง่ายๆก่อน <coughs> คือปิโตเนี่ยรอบมันสั้น ปิโตประมาณ5ปีคุณจะเห็นแล้วว่าสูงสุด ใน12ปีที่ผ่านมาเนี่ยมันทำจุดไฮ2รอบแล้ว
อื
แล้วก็จุดต่ำสุด2รอบแล้ว
ม ค่ะ
อย่างเงี้ยก็ชัดเจนใช่ไหมว่าเป็นวัฏจักรใช่ไหมครับ
ค่ะ
หรือแบงก์เงี้ย คุณก็จะเห็นแล้วว่าใน12ปีที่ผ่านมาเนี่ยมันมีจุด bottom 2ครั้งละ
อืม
อย่างเงี้ย คือต้องเห็นที่ยาวเข้าไว้ครับคือถ้าเราเห็นสั้นเกินไปเนี่ยปัญหาคือไอ้ข้อมูลเนี่ยที่อยู่ในเว็บไซต์อ่ะ
ขอบคุณค่ะอาจารย์
มันแค่ 4-5 ปีใช่ปะ
ค่ะ
สั้นมาก มันสั้นมากพอที่เราจะเห็นไอ้หุ้นตัวนี้ก็โตไอ้หุ้นตัวนี้ก็โตเราเลยอาจจะแยกมันไม่ออก
อืม
ครับ
ค่ะขอบคุณค่ะอาจารย์
มา มีเพื่อนๆคนไหนอยากถามตรงไหนถามได้เลยดีเลยดีเลยนะ